สวัสดีค่ะ ใครๆก็รู้นะคะว่าในตอนนี้เนี่ยโปรแกรมเมอร์เป็นอาชีพที่ขาดแคลนมากในตลาดจะมาเรียนกัน 4 ปี แล้วรอจบยังไงก็คงไม่พอความต้องการของตลาด ในวันนี้ลาดกระบังค่ะ ได้มีแนวความคิดในการนำเข้าหลักสูตรจากฝรั่งเศสที่ชื่อ École 42 มาดัดเป็น 42 บางกอก เพื่อป้อนคนเข้าตลาดได้ยังไงไปดูค่ะ ปีปีนึงเนี่ยมีความต้องการโปรแกรมเมอร์เยอะค่ะ นั่นจึงเป็นเหตุที่ต้องเกิดโรงเรียนแนวใหม่ ไม่มีชั้นเรียน ไม่มีอาจารย์ เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติ นั่นก็คือสถาบัน 42 บางกอก โดยเกิดขึ้นภายใต้การร่วมมือของทาง KMITL หรือว่าทางลาดกระบัง และโรงเรียนสอนนักเขียนโปรแกรมเมอร์ École 42 ของปารีส ยกหลักสูตรจากฝรั่งเศสมาใช้จริง ๆ ในประเทศไทย สามารถเรียนฟรีโดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ จุดเด่นคือทุกคนเข้าเรียนจะผ่านการลงมือทำจริง เปิดให้ใช้ความคิดสร้างสรรค์เต็มที่เข้ายากนะคะ แล้วก็เรียนจบค่อนข้างยาก เพื่อนร่วมห้องจะเหมือนอาจารย์แบ่งปันความรู้ในการเริ่มต้นทำโปรเจกต์จริงร่วมกัน โจทย์ก็จะเป็นโจทย์จริงค่ะที่อุตสาหกรรมกำลังเกิดขึ้นอยู่ เพื่อเพิ่มความสามารถในการวิเคราะห์หาข้อมูลและแนวทางแก้ปัญหา เพิ่มศักยภาพในการแข่งขัน ให้เป็นโปรแกรมเมอร์ระดับโลกได้ค่ะ และนี่เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ดูเหมือนว่ามันเป็นคอนเซ็ปต์ที่แปลกใหม่มากของวงการการศึกษาเลยทีเดียวค่ะ แล้วมาติดตามกันต่อค่ะ สวัสดีค่ะ